ไหน ไอเสือตัวไหนที่มันกล้ามาท้าทาย เสือจอมขมังเวทอย่างพวกเรา
ก็เสือนี่ไง
เสือกระดาษ
เสือกระดาษแบบนี้ เจอเสือร้องไห้เลยเป็นไรเฮ้ย ทำไมภาพไม่เลอะเลือน
มันต้องเจอนี่ พลังแสงสุริยะ แสงจ้าขนาดนี้ ทำไมสีไม่ซีดไม่จางเลย
หลบไป ดูซิว่าจะมีดีได้สักแค่ไหนเชียว แค่กระดาษใหญ่ขึ้นทำได้แค่นี้เองหรือวะ ยอมแล้วลูกพี่ ลูกพี่มีของดีอะไร โปรดแนะนำพวกเราด้วย
ของดีเนี่ยเหรอ นี่ไง
มีแบบสติ๊กเกอร์ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ที่ดีตะวัน เรามีทั้งกระดาษปริ้นโฟโต้คุณภาพดี มีหลากหลายขนาดให้เลือก สติ๊กเกอร์ติดฉลากก็แจ่มทำให้ทุกงานปริ้นของคุณโดดเด่นเหนือใคร ภาพสวยสดใส ใครๆก็อยากได้
อ๋อ
โฆษณา
ใช่ เพราะนี่คือโฆษณาที่มีดีหมึกดี กระดาษดี เครื่องปริ้นก็ดี เพราะนี่คือ ดีตะวัน ดี